ตอนนี้รู้อย่างเดียวว่า พี่รังสีเราเนื้อหอมมาก ก็สั่งน้องๆไปแล้วว่าวันนี้นะเราก็รับทุกคนนะเหมือนเดิมนะครับก็ค่อยๆไปอ่ะ นะเขาก็มีนะครับ อาจจะมีการชิงยุบสภา <laughs> ถ้า นะขู่ครับในข่าวมีการขู่กันว่า ถ้า ไม่จะตั้งในขั้วเดิมนะอาจจะยุบสภา เพื่อสกัด ไม่ให้อนุทินเป็นนายกนี่นะครับแต่ทางอนุทิน ก็ วันนี้ข่าวเลยว่าวันนี้นะคุณผู้กองธรรมนัส จะมาเป็นมหาดไทย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ถ้าจะอยู่กับเพื่อไทยแล้ว ผู้กองธรรมนัสจะมานั่งมหาดไทยคงไม่ยอมแน่ นะครับแล้วก็ ทาง บิ๊กป้อมจะมาเป็นกลาหอมกระทรวงกลาหอม <laughs> อันนี้ก็สายข่าวรายงานมาว่า ก็คือ ถึงแม้ว่าจะสุ่มเสี่ยงนะครับ สุ่มเสี่ยงต่อการผิดจริยธรรมนะแต่ว่า คุณอนุทินก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคตทางการเมืองตัวเองเนี่ยนะ มันก็คงมาแค่นี้แหละ ดังนั้นก็ขอเป็นนายกนะครับเป็นนายกสัก ครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นเกียรติวงศ์ตระกูลนะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เลยว่าเพราะว่า ถ้าได้เป็นนายกก็คงวางมือแล้วเพราะวันนี้คงมาได้ไกลสุดขนาดนี้นะครับ นะ และที่ผ่านมาก็อยู่ภายใต้ร่มเงาของคุณเนมาโดยตลอดนะครับดังนั้นวันนี้เมื่อมีโอกาสนะครับ ที่จะได้เป็นนายกก็ยอมทุกอย่าง ดังนั้นโฉมหน้าครม.นะครับ ของ ภูมิใจไทยก็คืออนุทินเป็นนายกจะได้คุณธรรมนัสเป็นมหาดไทย บิ๊กป้อมเป็นกลาโหม แล้วก็มีหลายๆตำแหน่งนะครับซึ่ง ยอมหมดนะครับแล้วก็ขอเป็นนายก แค่ชั่วเวลาหนึ่งครับ นะครับยาวเท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับไม่ได้สนใจละ แล้วก็ไม่สนด้วยว่าเรื่องของจะโดนอะไรนะครับเพราะว่ารัฐบาลคงจะไปก่อนที่ผลทางคดีจะมาแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าคุณอนุทินก็คงจะวางมือแล้วถ้าได้เป็นนายกครั้งนี้นะคงไม่ไปต่อแล้วนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยยอมทุกเงื่อนไขนะครับ เห็นไหมเพราะยิ่งสมัยหน้าเนี่ยครับโอ้โหนะครับ ตัวเลือกนายกนะครับที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ก็ต้องไม่พ้นหัวหน้าพรรคผมแล้วตอนนี้ <laughs> เห็นไหม ตอนนี้พวกไงวันนี้เราได้หัวหน้าดี ในพวกลูกพรรคอะช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับแต่หลังจากนั้นเราจะสบายครับ เพราะว่าหัวหน้าเราเนี่ยคงไม่พาเราเข้าป่าเข้าพงนะครับคงไม่พาใครไปติดคุกติดตารางนะครับยกเว้น ไฟชั่วนะครับอยากจะติดคุกอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆนะ วันนี้ก็เลยอารมณ์ดีวันนี้ก็ร้องเพลงสบายดีอยู่เฉยๆกันช่วงนี้ผมอยู่เฉยๆก็ไม่ต้องทำอะไรครับก็ใช้เวลาช่วงนี้นะครับ ในการพักผ่อนนะครับ เรื่องงานพักก็เราก็ค่อยๆขยับไปไม่ต้องเร่งมากนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ผ่อนแล้วจนไม่ทำอะไรกันนะครับพี่น้อง วันนี้มี อดีตนักการเมืองหลายๆท่านนะครับที่ติดต่อเข้ามาว่ารังเกียจไหมผมไม่ได้รังเกียจนะครับ นะแต่เพียงแต่ว่าขอนิดนึง คือถ้ามาเนี่ยท่านต้องถอด หัวโขนเก่าของท่านทิ้งนะครับ เพราะถ้าเกิดมาอยู่กับพรรคเศรษฐกิจนี่นะครับ ผมอยากให้เรามาร่วมสร้างกันใหม่นะ วันนี้ผมอยากให้เป็นในแนวทางของพี่รังษี เท่านั้นนะในอดีตคุณจะเป็นอะไรมาผมไม่สนนะคุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ไม่สนครับ แต่วันนี้นะเราต้องการที่จะผลักดันให้พลเอกรังษีเป็นนายกเนี่ยคุณต้องเดินตามนโยบายเรานะ ไม่ต้องพกนโยบายมาเองนะครับ นะ ไม่ต้องพกนโยบายมาเลยถ้าคุณเห็นนโยบายที่เราเขียนทิ้งไว้เนี่ยมันครอบคลุม ทั้งหมดอยู่แล้วนะคุณไม่ต้องมาต่อรองว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไอ้พวก อะไรนะเรียกภาคนิยมนะหรือว่า ท้องถิ่นนิยมนี่ อย่าเล่นกับเรานะเพราะว่าวันนี้พรรคเศรษฐกิจ ต้องการจะทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ นโยบายที่เรากำลังทำนะมันจะครอบคลุมไปทั้งหมด นะโดยที่ไม่เลือกว่าภาคไหนจังหวัดไหนแต่ว่ามันเป็น ภาพรวมนะครับ ซึ่งถ้าเราแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับมันก็ดีทั้งประเทศ โดยที่คุณไม่ต้องมาเรียกร้อง ว่าจะต้องได้เบี้ยคนชราเท่านั้นเท่านี้ ผมว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราแก่ชราโดยที่เราสามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมาเป็นภาระรัฐบาล แล้วหรือเรามีลูกหลานดูแลเรานะครับผมว่ามันดีกว่า ใช่ไหมแล้วเราก็อยากจะกระจายความเจริญกลับไปทุกจังหวัดเนี่ยเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่บ้าน ไม่ต้องมาแออัดกันอยู่ที่กรุงเทพ นะเราจะถือโอกาสปฏิรูปแรงงานนะวันนี้เราก็จัดระเบียบแรงงานกันใหม่ ถ้าอยากได้ค่าแรงมากขึ้นนะครับเราจะสร้างงานให้คุณ เราจะสร้างอาชีพให้คุณ นะครับโดยที่พัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน นะครับเพื่อที่จะไปรับค่าแรงที่สูงขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าโง่เหมือนเดิมนะครับแล้วจะขอค่าแรงเพิ่มมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะถ้าคุณยังเรียกร้องแบบนั้นนะครับเราก็จะสูญเสียศักยภาพในการแข่งขัน คุณดูดิว่าเกาหลีวันนี้ค่าแรงเขาวันละประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทเกาหลีนะ แล้วคุณดูสินค้าที่เขาขายดิครับ เขาไม่ได้ขายข้าว เขาไม่ได้ขายอ้อย เขาขายมือถือเขาขายเทคโนโลยีฉะนั้นค่าแรงเขาจะวันละ 1,500 2,000 มันไม่ใช่เรื่องประหลาดมันจ่ายได้ครับ แล้วหลังจากนี้นั้นเขาก็มีเงินในการจับจ่ายใช้สอย นะครับแล้วก็ค่าครองชีพมันไม่ได้สูงขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไปขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับโดยที่คุณไม่พัฒนาสินค้าพื้นฐานเนี่ย ค่าครองชีพก็พุ่งสูงเลยครับ ท้ายสุดนะครับค่าแรงขึ้นก็จริงแต่คนก็จนเหมือนเดิม นะวันนี้เราต้องพยายามรักษาค่าครองชีพ ให้อยู่ในจุดนี้แหละ นะแต่เราจะพัฒนารายได้ของประชากรให้มากเพิ่มมากขึ้น ด้วยทักษะฝีมือแรงงาน ด้วยอาชีพใหม่ๆไม่ใช่อาชีพเดิมๆ แต่จะขอค่าแรงเพิ่ม มันเป็นไปไม่ได้ นะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้ามาพรรคเรานี่นะ คุณช่วยทิ้งความเชื่อเก่าๆไปด้วยหน่อยครับ ขอให้เชื่อมือพลเอกรังษี ขอให้เชื่อมือในทีมงานผู้ก่อตั้ง เราไม่พาคุณลงเหวแน่นอนครับ นะแล้วก็ขอนะครับให้เข้ามาตามช่องตามประตูครับ อย่าพยายามใช้เส้นสายหรืออย่าพยายามต่อรองครับผมอยากได้คนที่เข้ามาครับ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของพรรคเศรษฐกิจมีอย่างเดียวคือเราจะทำงานเพื่อชาติและประชาชน ไม่มีเงื่อนไขส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น วันนี้คนที่จะได้รับคัดเลือกตัวคือคุณต้องทำงานก่อนทีครับ นะวันนี้ผมไม่รู้หรอกใครเป็นใครสมัครเข้ามาแล้วจะให้ผมรับปากเลยว่าจะให้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ผมทำไม่ได้ครับ คนที่อยู่ในพรรคตอนนี้ผมยังไม่เคยการันตีให้ใครแม้กระทั่งตำแหน่งของตัวเอง ผมยังไม่เคยพูดถึงตำแหน่งของตัวเองในพรรคเลย ผมไม่เคยพูดซะด้วยซ้ำว่าผมจะอยู่ปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่เท่าไหร่ นะผมเชื่อนะว่า คนในพรรคจะต้องรู้ตัวเอง ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหน ไม่ใช่เรียกร้องนะครับ พอเรียกร้องมาแล้วได้มาก็ทะเลาะกันครับฉะนั้นทุกคนต้องรู้ตัวเองว่าคุณควรจะอยู่ตรงไหนความเหมาะสมอยู่ตรงไหน นะแล้วผมจะให้พรรคนี้เป็นพรรคของประชาชนไง ฉะนั้นทุกคนต้องมาช่วยกันสร้างครับยังไม่ทันสร้างเลยเรียกร้องอะไรงี้ไม่คุยนะครับผมเหนื่อยนะบางทีนะ คนที่อยากจะเป็นสสนะครับ คุณก็ต้อง ทำ เรซูเม่นะประวัติส่วนตนนะครับ ส่งให้พรรคพิจารณาด้วยครับ นะอย่าเล่าปากเปล่าผมขี้เกียจฟังผมจำไม่ได้หรอกครับ คุณส่งเป็นเอกสารเข้ามาครับ แล้วก็ไปลาออกจากพรรคอื่นให้เรียบร้อยด้วยนะครับอย่าให้มีปัญหาครับแล้วก็ส่งไปสมัครเข้าพรรคเรา หลังจากนั้นก็ส่งประวัติ นะครับซึ่งวันนี้ เราจะมีคณะกรรมการคัดเลือกคณะกรรมการก็คือประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรค คุณพาสมาชิกเข้าพรรคเยอะสิครับ แล้วก็สมาชิกพรรคก็โหวตให้คุณลงเขตของคุณนั่นแหละครับ คุณมาคนเดียวเลยคุณไม่พาสมาชิกมาแม้แต่คนเดียวเลย ให้หาสมาชิกสัก100 คนก็หาไม่ได้แต่อยากจะเป็นสส ขนาดคุณหาคนสนับสนุนคุณแค่100 คนไม่ได้แล้วคุณจะสมัครสสเนี่ยนะ แค่100 คนคุณยังมาหาไม่ได้แล้วคุณจะให้ผมการันตีตำแหน่งสสให้คุณในพรรคนี่มันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อ ใช่ไหมคุณก็ช่วยงานโอ้คุณหาสมาชิกพรรคก็มาเป็นพันเลยเนี่ย ถึงเวลาเราให้ลงมติว่าเขตเนี่ยสสนนทบุรีเขตหนึ่งเนี่ยใครควรจะได้เนี่ยใช่ไหม ก็แน่นอนก็โหสมาชิกในพรรคก็ของคนของคุณทั้งนั้น เราให้คนนนทบุรีเนี่ยเป็นคนเลือกว่าจะเอาใครแค่นั้นเอง ใช่ไหม ฉะนั้นผมจะไปตัดสินใจแทนเขาได้ยังไงก็นึกว่าสมาชิกในนนทบุรีก็ต้องการคุณเป็นสสก็ได้แค่ตรงนั้นน่ะ แต่ไม่ใช่คุณจะมาใช้เส้นผมไม่มีทางแล้วจะโดนผมด่าซะด้วยทีครับ ผมเกลียดที่สุดคือระบบเส้นสาย นะ ฉะนั้นอย่ามาแบบ อวดเบ่งในพรรคผมผมไม่ชอบ วันนี้นะ ผมฟังคำสั่งพลเอกรังษีคนเดียว คนอื่นสั่งผมไม่ได้หรอก ผมเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์ ก็บอกแล้วไงผมเป็นคนวางยุทธศาสตร์ แต่ก่อนผมจะวางยุทธศาสตร์อะไรเนี่ย ผมก็ต้องบอกหัวหน้าพรรคผมก่อนดีครับ ถ้าท่านเห็นด้วยผมก็ไปถ้าท่านไม่เห็นด้วยก็เอาว่ามาจะทำยังไงนะ แล้วก็ถกเถียงกัน ฉะนั้นยุทธศาสตร์พรรคเนี่ยผมจะเป็นคน กำหนดแต่ว่าผมไม่ได้กำหนดแล้วผมเป็นคนมาเป่าประกาศมากกว่า เพราะถ้าผมจะกำหนดคนเดียวมันไม่ได้ถ้าคนในพรรคเขาไม่ยอม นะผมเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์แต่ผมไม่ใช่เป็นประธานยุทธศาสตร์ ฉะนั้นไอ้ยุทธศาสตร์พรรคนี่ก็เอามาจากการรวบรวมความเห็นของคนในพรรคนี่แหละครับ นะผมจะเป็นคนประกาศยุทธศาสตร์พรรค นะครับแต่ถ้าโฆษกพรรคนี่ก็ ทุกเรื่องนะก็จะแถลงโดยโฆษกพรรคแต่ว่าแนวทางยุทธศาสตร์ของพรรคนี่นะ ผมไม่ได้จะเป็นคนขับเคลื่อน แต่ทุกเรื่องนะที่ผมทำเนี่ย หัวหน้าพรรครับรู้ นะครับหรือว่าบางเรื่องเผลอหลุดพูดไปก่อนแล้วหัวหน้าพรรคโทรมาเบรกก็เปลี่ยนได้ เพราะว่าเป็นคำสั่งของหัวหน้าพรรค นะ วันนี้นะคุณยังไม่ทันได้เริ่มงานยังไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยนะแล้วคุณจะมาถึงจะเข้ามาแล้วก็จะขอตำแหน่งเลยเนี่ยคุณนึกถึงหัวอกของคนที่ร่วมสู้มากับผมหน่อยได้ไหมครับ นะคนที่จะเป็นสสนี่คุณช่วย present ตัวเองหน่อยนะครับว่าคุณทำไมเหมาะสม ทำไมพรรคจะต้องเลือกคุณทำไมคณะกรรมการบริหารพรรคจะต้องเลือกคุณ ใช่ไหมจะสมัครสมาชิกพรรคได้ที่ไหนเอา ก็ต้องสมัครที่พรรคเศรษฐกิจนี่ครับท่าน คุณจะไปสมัครที่ไหนเราไปพรรคที่พรรคเพื่อไทยหรือไงเราก็ต้องมาสมัครที่พรรคเศรษฐกิจใช่ไหมมันก็มีช่องทางทั้งหลายมีทั้งเพจพรรคนะมีทั้ง เนี่ยผ่านในช่องนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนคอยบริการอยู่ก็ติดต่อเขาเขาให้ที่ติดต่อไปตรงไหนก็ ไปดาวน์โหลดใบสมัครมานะครับเดี๋ยวนี้มันยุคออนไลน์แล้ว มันยุคออนไลน์แล้วนะ แล้วก็ส่งใบสมัครก็ลองดูจะส่งยังไงจะมาส่งด้วยตัวเองหรือจะส่งทางไปรษณีย์ นะครับมันก็แค่นี้เองอะ ผมเลยงงมากเลยนะคนที่จะมาเป็นสสยังไม่รู้เราจะต้องทำตัวยังไงเนี่ยกูก็ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะไปดูแลประชาชนได้ไงวะ นะ วันนี้นะอาจารย์เมื่อไหร่จะมาที่ตัวแทนที่จังหวัดจันทบุรีคุณก็ตั้งให้ผมสิครับ คุณถามผมผมจะตอบได้ไงครับถ้าเกิดคนในจังหวัดปราจีนบุรีไม่ยินดีที่จะต้อนรับผมอ่ะ ผมเป็นคนกรุงเทพเป็นคนจันทบุรี และอยู่นี่ผมจะไปโผล่ปราจีนบุรีได้ไงถ้าเกิดชาวปราจีนบุรีไม่ได้ต้องการเราอ่ะ ใช่ไหมพวกคุณก็ต้องรวบรวมตัวกันนะครับวันนี้ยุ้ยเนี่ย ก็เปิดอยู่ตอนนี้ว่าใครเสนอตัวนะครับอยากจะทำงานที่จังหวัดไหนนี่ยุ้ยมันก็เปิดตัวแทนจังหวัด เป็นกลุ่มไว้แล้วก็สมัครเข้าได้เลยถามยุ้ยก็ได้ว่าตอนนี้ตัวแทนจังหวัดตอนนี้อยู่ตรงไหนก็เข้าไปในกลุ่มแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันนะเผลอๆนะพวกคุณนะครับจะเป็นตัวแทนที่ดีผมเพราะพวกคุณต่างคนต่างมา แล้วก็มาคุยกันใครมีผลงานดีก็ได้เป็นผู้นำใครเป็นนั้นก็สะดวกตามก็ตามใครสะดวกนำก็นำนี่คือวิธีการรวมตัวกันแบบของพรรคเรานะครับ จะรอให้มันเกิดขึ้นมาเองมันไม่ได้นะพวกคุณนั่นแหละครับจะต้องเป็นคนช่วยผมทำ ใช่ไหมคุณอยากให้จังหวัดไหนมีคุณก็ช่วยกันรวมตัวดิครับถ้าคุณมาถามผมเมื่อไรจะมาจังหวัดนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปจังหวัดที่คุณเรียกร้องเพราะที่จังหวัดคุณไม่มีใครสนใจเลย ที่จะดิ้นรนเพื่อให้ผมได้ไปจังหวัดที่คุณเรียกร้องมา คุณจะให้ผมออกไปแล้วผมจะตั้งตัวแทนได้ไงถ้าคนในจังหวัดไม่ร่วมมือกันอ่ะ ใช่ไหมนั้นผมเหนื่อยกับคำว่าเมื่อไหร่จะมาที่จังหวัดนี้เมื่อไหร่จังหวัดนั้นผมจะไปได้ไงเมื่อคุณไม่มีใครเสนอตัวมาแม้แต่คนเดียวเนี่ย ผมไม่สนใจหรอกบ้านยงบ้านใหญ่นะ ถ้ามีคนเนี่ยเสนอไม่บ้านใหญ่สนใจไปเขาก็มาคุยกับผม เพราะผมไม่ง้อ งอนแล้วออกไปแล้วนะ สรุปไม่มาแล้วนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า จะส่งตัวแทนมาเรียบๆเคียงๆได้ไหม โถ่เอ้ย กูบอกแล้วไงไอ้บ้านใหญ่ วันหนึ่งนะ วันที่ผมเปิดรับดีๆคุยกันดีๆ ลีลาเยอะ วันนี้ พอไอ้ฝั่งนู้นก็โยนกระดูกวิ่งไปงับเขาวันนี้จะวิ่งมาหากูอีกแล้วเหรอ ไอ้ทุเรศ สันดานอย่างมึงใครก็จะรับ ยิ่งกว่าหมาอีกใครโยนกระดูกก็วิ่งกระดิกหางไปแล้วเนี่ย ใช่เปล่าผมเกลียดคนแบบนี้มากเลยนะ แหมพอตอนแรกๆเนี่ย มาเลยครับตอนนั้นครับ คือมันมีนักการเมืองอยู่กลุ่มหนึ่งบ้านหนึ่งครับ วันหนึ่งก็หมดราคาครับ เขาหมดราคาจากพรรคเดิมครับ เราก็เอาก็ยินดีต้อนรับนะไม่มีปัญหา ทีนี้ มันมีพรรคหนึ่งขึ้นมาครับ นะซึ่งพร้อมที่จะจ่ายเงินครับ เขามาถามผม ว่าพรรคมีงบให้เท่าไหร่ผมไม่มีหรอก เขาบอกมีพรรคหนึ่งนะให้เงินเขาเท่านั้นผมก็ไปสิครับ ก็ไปสิครับ ถ้าคุณจะมาร่วมเพราะว่าคุณต้องการงบสนับสนุนคุณก็ต้องไปในพรรคที่เขามีงบสนับสนุน แต่พรรคผมไม่มี เขาก็ไปครับ <laughs> ว่าง่าย แต่ตอนนี้ไอ้พรรคนั้นล้มไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้พรรคที่มีงบสนับสนุนล้มไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ จะกลับมาใหม่ แต่ก็ ไม่กล้า เห็นไหมครับ ก็คุณอยู่ด้วยเงินเนี่ยคุณก็ไปอยู่กับคนที่ต้องใช้เงินนี่ครับผมไม่มีเงินให้ใครครับผมมีแต่อุดมการณ์ นะ วันนี้ ผมจะตั้ง ตัวแทนพรรคจากคนธรรมดานี่แหละ จากชาวบ้านบ้านนี่แหละครับ นะบางพื้นที่นี่ตั้งจากตัวแทนผมอยู่ที่ร้านขายของชำซะด้วยซ้ำ บ้านใหญ่กูไม่ค่อยไว้ใจอยู่แล้วโดยสันดานของบ้านใหญ่ครับนะ ฉะนั้นอย่าคิดว่าการเป็นบ้านใหญ่แล้วจะมาเบ่งใส่ผมนะ ผมแม่งชอบบวกด้วยนะไอ้พวกเบ่งๆนี่กูบวกใส่หมดนะอย่าลืมไว้ลูกพี่กูพลเอกรังษีนะเว้ยฉะนั้นอย่ามาทำนิสัยแบบนี้ผมชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าใครก็ได้นะใครก็ได้ ไม่จำเป็นเลยครับผมแค่ต้องการคนที่จริงใจ นะผมต้องการคนที่จริงใจ ซื่อสัตย์ ไม่ใช่ตบัดสัตว์ นะไอ้พวกที่พลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยมึงอย่ามาอยู่ใกล้กูกูเกลียดชิบหาย พรรคผมนะจะไม่มีไอ้พวกนี้เข้ามาแน่นอนถ้ามีไอ้พวกนี้อยู่ในพรรคก็คือไม่มีมาร์คพิทบู